โอเค สวัสดีฮะ นี่คือคลิปแนะแนว Yu-Gi-Oh! อีกคลิปหนึ่งที่จะแนะนำวิธีการโหลด Yu-Gi-Oh! Master Duel ใน Windows นะครับ ตอนนี้ผมใช้ Windows สิบเอ็ด อยู่นะครับ ตอนแรกผมใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า TunnelBear ในการ Warp วี พี เอ็น นะ นี่ แต่ว่าถ้าใครอยากสะดวกก็โหลดได้เลยนะครับ แล้วก็ล็อกอินบาบาแล้วก็เปลี่ยน วี พี เอ็น เป็น Japan เนาะนะครับ ถึงจะเข้าโหลดใน Yu-Gi-Oh! Master Duel ได้นะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับผมสามารถเข้า วี พี เอ็น โดยใช้ Windows สิบเอ็ด ได้แล้วนะครับ ก็คือเอ่อเราต้องเข้าไปใน Setting นะครับ แล้วก็นะครับ Setting แล้วก็เข้าไปใน Network and Internet นะ แล้วก็มันจะมี วี พี เอ็น ตรงนี้ อันนี้ผม add เข้าไปแล้วนะครับ อ่า เจ พี Japan วี พี เอ็น นะครับ คือวิธี add ก็ง่ายๆเลย ถ้ายังไม่มีอันนี้นะฮะ ยังไม่มีตรงนี้เราก็ add นะครับ แล้วเราก็ใส่ชื่อ อ่า Japan วี พี เอ็น แล้วก็ Server Name or Address เนี่ย สามารถเอามาจาก อ่า ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คือเรา search เข้าเข้าไป Google แล้วก็ search ว่า public public วี พี เอ็น code and password เนาะ มันก็จะมี วี พี เอ็น gate นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วให้เรา copy นะครับ copy ตรงนี้นะครับ copy ตรงนี้นะครับ public วี พี เอ็น ตรงนี้นะครับ เข้ามาใส่ตรงนี้นะ server name or address นะครับ แล้วก็เราเลือกเป็น เราเลือกเป็นอันนี้ก็ได้นี่ turning turning protocol หรือ automatic ก็ได้ แล้วก็ password กับ user ก็เป็นคำว่า วี พี เอ็น ทั้งคู่ ทั้งคู่เป็นคำว่า วี พี เอ็น นะนะครับ แล้วก็ save save อ่า คุณก็จะได้แบบนี้มานะครับ โอเค ทวนนะครับ ทวนคืออ่านี่ครับ เข้าไป setting นะครับ เข้าไปที่ network and internet นะครับ หรือถ้าคุณเคยเข้ามาแล้วนะครับผม สมมุติว่า setting เนี่ย มันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ recommend setting เนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้ ถ้าคุณเคยเข้า วี พี เอ็น มาแล้วนะครับ อ่า เหมือนเดิมแล้วก็ add นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อ Japan วี พี เอ็น หรือว่า เจ พี วี พี เอ็น ก็ได้ แล้วก็ server ก็คือเอา public server มาใส่ตรงนี้นะครับ ที่ผมบอก แล้วก็ automatic แล้วก็ใส่ username และ password เป็น วี พี เอ็น ทั้งคู่ แล้วก็ save นะครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ มุมขวา ถ้าเป็น Windows สิบเอ็ด ก็จะมาอยู่มุมขวาแบบนี้นะครับ หรือเราเปิดตรงนี้ก็ได้ แล้วกด connect ตรงนี้ก็ได้นะครับ กด connect ปุ๊บนะครับ อ่ะ connect เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ขึ้นว่า connected นะครับ ถ้ามันอ้องอ้องมันบอกว่า connecting ตลอด เรา restart เครื่องใหม่แล้วครับ ให้ restart เครื่องใหม่นะครับ ซึ่งการ restart เครื่องใหม่ตอนที่มัน connect แบบอ้องๆ หรือว่าขึ้นสถานะ connecting โดยที่ไม่สามารถ connected ได้นะครับ มันจะเป็นทั้งโปรแกรม วี พี เอ็น ทั่ว ๆ ไปนะครับ ที่เราติดตั้งไม่ว่าจะเป็น public วี พี เอ็น ที่ชื่อว่า Tunnel Bear ที่ผมพูดไปเมื่อข้างต้นนะครับ คือเรา restart เครื่องใหม่เลยนะครับ แล้วก็ทำใหม่อีกรอบหนึ่งเมื่อตะกี้นี้ แล้วก็ถ้าเราจะเข้ามาดาวน์โหลด Yu-Gi-Oh! Master Duel เราก็ search ใน Google เลยนะครับ Yu-Gi-Oh! Master Duel นะครับ แล้วก็ก็จะมีหัวก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อ่า มันก็โหลดได้แล้วนะครับ โหลดใน Steam นะครับ โหลดปุ๊บ อัปเดตได้ตลอดนะครับผม ต่อมานะครับ ในมือถือก็ยังใช้วิธีเดิมได้ วิธีเดิมที่มีช่องหนึ่งแนะนำนะครับผม ให้เครดิตหน่อยก็คืออ่า Phenomenal นะครับ ไม่แน่ใจว่าใครรู้จักนะครับ แต่ผมได้รู้วิธีนี้มาจากเขา แล้วก็ให้เครดิตนิดนึงนะครับผม แล้วก็ทั่วไปอาจจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับว่ามันมีวิธีนี้อยู่นะครับ ก็คือการการโหลด วี พี เอ็น ใน App Store นะครับ โหลด วี พี เอ็น ใน App Store นะครับ โหลด วี พี เอ็น ใน App Store ซึ่ง วี พี เอ็น เนี้ยนะครับ ชื่อว่า Japan Japan วี พี เอ็น ตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับ Japan วี พี เอ็น นะครับ อันนี้เป็นแบบนี้ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวมันดูกันนะ เนี่ย Japan วี พี เอ็น แบบนี้นะครับ ชื่อ search ก็ได้ Japan วี พี เอ็น Japan นะ แล้วก็ติดตั้ง แล้วหน้าตา วี พี เอ็น Japan ก็คือ มันจะเป็นแบบนี้นะครับอ่าให้เรากดติดตั้ง แล้วก็เรากด turn on วี พี เอ็น ตรงนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะให้เวลาเราหนึ่งชั่วโมงในการเข้าเว็บไซต์ หรือโหลดโปรแกรมโหลดเกมนะครับ แล้วก็เราก็เข้า Play Store โดยใช้บัญชีอื่นนะครับ ที่เป็นบัญชีรองนะครับ โดยการเปลี่ยนบัญชีตรงนี้นะครับ เปลี่ยนบัญชีเป็นบัญชีอื่นของเรานะครับ แล้วเราก็ search ใน Google Play Store เลยว่า Yu-Gi-Oh! Master Duel นะครับ มันก็จะเจอแล้วนะครับ ยูกิโอ Master Duel เป็นรูป Blue Eye กลับด้านหรือเปล่าเนี่ย อ่า Yu-Gi-Oh! Master Duel นะครับ คือก็เจอแล้วนะครับ แล้วสมมุติว่าเราโหลด แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ข้อดีของการโหลดแบบนี้ก็คือ นะครับ ถ้าเรา search Yu-Gi-Oh! Master Duel ใน Google นะครับ เราก็จะเห็นนะครับ Google Play Store ตรงหน้า Google Search ในเนี้ยในนี้ในนี้ใน ในในส่วนของ Google นะครับ Search ใน มือถืออ่า เรา search Yu-Gi-Oh! Master Duel มันก็จะขึ้นเป็นเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่า นะนะ มันจะขึ้นให้เราติดตั้งหรือ อัปเดตได้ในหน้าต่างของเอ่อ Google เลยนะครับ มันจะขึ้นเป็น Yu-Gi-Oh! Master Duel ให้ติดตั้งแล้วก็อัปเดตได้เลย นะครับ ตรงนี้ อ่า มันจะขึ้นตรงนี้เลย เราอัปเดตตรงนี้ได้เลย สะดวกนะครับ นี่คือวิธีการ ติดตั้ง Yu-Gi-Oh! Master Duel ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ จะบอกว่าอนาคตได้แล้วกัน ถ้าใครอยากจะเล่นที่เป็นมือใหม่นะครับผม คลิปนี้นะครับบันทึกเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า นะครับผม ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับว่ามันจะดาวน์โหลดอะไรได้อีกนะครับ ดาวน์โหลดแบบวิธีไหนได้อีกนะครับ แต่ เอ่อถ้าเขาบล็อกนะถ้าเขาบล็อก มันจะโหลดวิธีไหนได้อีก แต่อันนี้ไม่น่าจะบล็อกกัน เพราะว่า เอ่อ ไม่รู้สิ คือ ไม่รู้ว่าอนาคตถ้าเขาปล่อยมาให้ไทยดาวน์โหลดได้แล้ว อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้วิธีนี้นะครับผม หรือ เอ่อ นั่นแหละ ก็มีแค่นี้นะครับผม ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาด โอเค ขอบคุณที่รับชมครับผม สั้นๆแค่นี้นะครับ ถ้า เห็นว่ามัน เอ่อเร็วไปก็สามารถ เอ่อ เร่งความเร็วหรือว่าทำสโลว์ได้นะครับผมใน YouTube นะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ Thank you for subscribe.